ู้หญิงทุกคนสวยขึ้นได้แม้มีผิวที่แตกต่างกันผิวหน้ามันผิวไม่เรียบเนียนรูขุมขนกว้างมีริ้วรอยเพราะความสวยนั้นขึ้นอยู่กับแป้งที่ผู้หญิงคนนั้นเลือกใช้แป้งที่ดีต้องดูที่เนื้อแป้งและสีที่ใช่ผิวที่มีริ้วรอยใช้แป้งเนื้อหนาแต่กลับดูมีริ้วรอยเยอะขึ้นผิวที่ไม่เรียบเนียนถูกพยายามปกปิดจนดูหนาและไม่เรียบกว่าเดิม ผิวที่ติดตัวคุณมาอาจถูกบทบังด้วยสีแป้งที่ไม่ใช่ได้เวลาสัมผัสประสบการณ์ใหม่ด้วยเนื้อแป้งที่ดีและสีที่ใช่กิฟฟ n รีนอ n นโนเวียฟลอเรสคอมแพคพาวเดอร์ SPF 50บวก PA บวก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 นี่คือแป้งที่กิฟฟิรีนภูมิใจที่สุดจากประสบการณ์25ปีของการพัฒนาสูตรนวัตกรรมใหม่ของแป้งผสมรองพื้นบางเนียนใส ไรที่ติดไม่มันเยิ้มตลอดวันเบลอรูขุมขนและริ้วรอยเผยผิวกระจ่างใสพร้อมเฉดสีที่ใช่สำหรับผู้หญิงไทยและเอเชียเผยเสน่ห์ผิวสวยแบบที่เป็นคุณ k i v e e r i n e Innovia Flawless Compact Powder